สวัสดีแฟนหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันที่ 6 พฤศจิกายน 2564 โดย Liverpool Daily by Sir-Oh ซึ่งวันนี้ก็มาเป็น EP ที่ 2 แล้ว และผมก็ได้คัดข่าวเด่นประเด็นดัง มาแบบเน้นๆ 5 ข่าว ให้เพื่อนๆได้ติดตามกันเช่นเคย แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ ด้วยประเด็นเรื่องราวของหนึ่งในนักเตะคนสำคัญที่สุดของลิเวอร์พูลและเป็นแกนหลักในแดนหลังของเราอย่างทางเวอร์กิล ฟาน ไดค์นั่นเอง เขาได้รับบาดเจ็บหนักที่หัวเข่าจากการเข้าปะทะกับทางจอร์แดนพิกฟอร์ดผู้รักษาประตูของเอเวอร์ตันตั้งแต่เมื่อฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งก็ทำให้ฟานไดค์ต้องพลาดการลงสนามในช่วงส่วนใหญ่ของฤดูกาล อย่างไรก็ตามฟานไดค์ก็สลัดอาการบาดเจ็บและกลับมาลงสนามได้อย่างสม่ำเสมออีกครั้งในฤดูกาลนี้ ซึ่งเจ้าตัวก็ได้เปิดใจย้อนความรู้สึกของเขาตอนที่ได้กลับมาลงสัมผัสยอดหญ้าอีกครั้งเป็นครั้งแรก ในเกมอุ่นเครื่องที่เจอกับทางแฮร์ธ่าเบอร์ลินเมื่อเดือนกรกฎาคม ผมไม่ได้ไปเล่นศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรป ดังนั้นมันทำให้ผมได้ใช้เวลาทั้งหมดในช่วงปิดฤดูกาลที่ประเทศโปรตุเกสร่วมกับนักกายภาพของเรา ฟานไดค์กล่าว เราทำงานกันอย่างหนักมาก แต่มันก็ไม่ได้เหมือนกับการฝึกซ้อมเสียทีเดียวหรอกนะ ตอนที่ผมกลับมารายงานตัวฝึกซ้อมในช่วงปรีซีซั่นที่ประเทศออสเตรีย ผมยังคงติดประหม่า มันรู้สึกประหม่าในแบบที่ว่ามีความเป็นกังวลว่าผมจะรู้สึกอย่างไร หรือจะต้องตอบสนองในแบบไหน คุณกำลังทำงานเพื่อจะกลับมาลงสนามให้ได้เป็นครั้งแรก คุณรู้ได้ในทันทีเลยว่ามันจะมีการแข่งขันเมื่อใด และผมก็ต้องคุยกับทางนักกายภาพอยู่แทบจะตลอดเวลาว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง เกมกับแฮร์ธ่าเบอร์ลินในช่วงปรีซีซั่นคือเกมแรกที่เราลงเล่น ผมและโจโกเมสได้เล่นไป 20 นาที และผมก็แทบจะหลั่งน้ำตาออกมาเลย ตอนที่ผมได้ลงสนามมายืนเคียงข้างกับโจ เราทำงานกันหนักมากเพื่อช่วงเวลาเหล่านั้น เราชนะอาการบาดเจ็บที่หนักหนาสาหัสมาได้ มันเป็นช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แต่เราก็ทำมันได้สำเร็จ เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 2 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาเบรกอารมณ์กันสักเล็กน้อย ตัดสลับมาดูเรื่องราวในตลาดซื้อขายนักเตะ กับกระแสข่าวลือที่แพร่สะพัดอยู่ในเวลานี้กันบ้าง เมื่อทางเอลนาซิอองนาวสื่อชื่อดังจากประเทศสเปนได้ตีข่าวออกมาว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวโทนี่ โครสมิดฟิลด์ทีมชาติเยอรมันของเรอัลมาดริดอยู่ในเวลานี้ ขณะเดียวกันพวกเขาก็ยังระบุต่อไปอีกด้วยว่านิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่ได้องค์มกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซัลมานเข้ามาเทคโอเวอร์สโมสรก็แสดงความสนใจในตัวดาวเตะวัย 31 ปีรายนี้อยู่ด้วย ทว่าล่าสุดดูเหมือนว่าเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้จะเป็นเพียงเสียงลือเสียงเล่าอ้างที่ไร้มูลความจริงใดๆเมื่อทางโวลเกอร์สตรูทเอเย่นส่วนตัวของเขาได้ออกมายืนยันเลยว่านักเตะในความดูแลต้องการจะอยู่ในถิ่นซานติอาโกเบนาบิวต่อไป ทั้งนี้แม้จะไม่ได้มีการเปิดเผยต่อสาธารณะแต่เขาก็ได้พูดคุยเรื่องดังกล่าวกับทางฟลอเรียน พลัตเทนเบิร์กนักข่าวคนดังจากทางสปอร์ตวันของประเทศเยอรมัน สำหรับเรื่องของโทนี่ โครสนั้นเขามีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่แต่เอเย่นส่วนตัวของเขาก็ได้พูดกับผมผ่านทางรายการในพอดแคสต์อย่างชัดเจนเลย พลัตเทนเบิร์กทวีต เขาคิดว่าโทนี่จะอยู่กับเรอัลมาดริดไปจนกระทั่งแขวนสตั๊ดเขาไม่ได้บอกอะไรกับผมในการพูดคุยกันทางโทรศัพท์เลยว่านักเตะมีความคิดที่จะย้ายทีมอย่างที่ตกเป็นข่าวทั้งเขาและครอบครัวต่างก็มีความสุขกับเรอัลมาดริดนะ จากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของพลัตเทนเบิร์กก็เป็นการระบุได้อย่างชัดเจนเลยว่ากระแสข่าวที่พยายามจะเชื่อมโยงทีมของเราเข้ากับโทนี่ โครสนั้นคือการปั้นน้ำเป็นตัวขึ้นมาอย่างชัดเจน ไหนๆก็พูดถึงเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่ของเรากันไปแล้วข่าวที่ 3 ของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูความคิดเห็นของเอียน รัชอดีตดาวยิงระดับตำนานของทีมเรากันบ้าง เมื่อเขามองว่าลิเวอร์พูลไม่ได้มีความจำเป็นจะต้องพยายามซื้อนักเตะใหม่ในช่วงตลาดรอบนี้แต่เชื่อว่าการรอไปถึงช่วงซัมเมอร์จะเป็นตัวเลือกที่ดีกว่ามาก มันก็เป็นแบบนี้มาตลอดอยู่แล้วนะมันมักจะมีข่าวลือมากมายรายรอบสโมสรลิเวอร์พูลว่าพวกเขาจะดึงนักเตะคนนั้นคนนี้เข้ามาเมื่อตลาดซื้อขายนักเตะเปิดตัวขึ้นรัชกล่าว ผมมองว่าการที่ลิเวอร์พูลจะพิจารณาเรื่องการเสริมทัพในเดือนมกราคมนี้หรือไม่นั้นบางทีมันอาจจะขึ้นอยู่กับอาการบาดเจ็บของนักเตะภายในทีมที่พวกเขาต้องเผชิญ อย่างไรก็ตามพวกเขาก็มีจุดยืนในเรื่องของการเสริมทัพที่มีความชัดเจนมาโดยตลอดว่าจะซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเฉพาะคนที่เก่งกว่าที่พวกเขามีอยู่ในทีมเวลานี้เท่านั้นนะ ผมยังคงมองว่าลิเวอร์พูลจะสามารถรับมือกับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ได้ด้วยทีมที่พวกเขามีอยู่อันนี้ผมพูดด้วยความสัตย์จริงเลยผมคิดว่าการรอไปซื้อนักเตะในช่วงซัมเมอร์น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า นั่นเป็นเพราะว่าคุณจะได้มีเวลาในการปรับตัวเข้ากับทีมและการซื้อนักเตะใหม่ในเดือนมกราคมส่วนใหญ่แล้วจะเป็นการซื้อเข้ามาเพื่อแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าหรือแก้ขัดแบบที่เราได้เห็นกันในหลายต่อหลายครั้งนั่นไม่ใช่สไตล์ของเยอร์เก้น คล็อปป์เลยดังนั้นผมไม่คิดว่าเราจะได้เห็นเขาออกไปคว้าตัวใครเข้ามาเพียงแค่มันมีความจำเป็นจะต้องซื้อหรืออะไรแบบนั้นสิ่งเหล่านั้นจะไม่เกิดขึ้น มันน่าสนใจที่จะมาติดตามดูกันว่าจะมีใครอยู่ในตลาดซื้อขายนักเตะตอนเดือนมกราคมนี้บ้าง และเราจะตกเป็นข่าวพัวพันกับนักเตะคนไหน แต่ผมยืนยันเลยว่าคล็อปจะไม่แค่ซื้อนักเตะเพียงเพราะว่าเขาจะต้องซื้อแน่ หากเขาจะคว้าใครสักคนเข้ามา มันจะต้องเป็นคนที่ผ่านการพิจารณามาแล้วอย่างละเอียดถี่ถ้วน และผ่านการตัดสินใจที่วางแผนมาเป็นอย่างดีแล้วบางทีมันอาจเป็นนักเตะที่พวกเขาติดตามดูมานานกว่า 2 ปี เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวที่ 4 ของวันนี้ ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดูบทสัมภาษณ์ของทางเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเรากันบ้าง ถึงมุมมองสำหรับการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ เขาเป็นคนปลดล็อกพาลิเวอร์พูลผงาดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้เป็นหนแรกในรอบ 30 ปี ด้วยการเก็บไปถึง 99 คะแนน และทำสถิติเป็นทีมที่คว้าแชมป์ได้เร็วที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ อย่างไรก็ตามนายใหญ่ชาวเยอรมันก็เชื่อว่าทีมของเขาไม่มีความจำเป็นจะต้องเก็บแต้มให้ได้ใกล้เคียงระดับ100 คะแนนแบบนั้นสำหรับการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเราจะต้องการกี่คะแนนเพื่อคว้าแชมป์แต่ลีกนี้มีความแข็งแกร่งเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นมันคงจะเป็นเรื่องยากที่จะเก็บได้ 99 หรือ 97 คะแนนนั่นเป็นไปตามหลักเหตุและผล คล็อปป์กล่าว ผมไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเราจะต้องเก็บกี่คะแนนกันดังนั้นเราจึงไม่ควรจะมาคิดถึงเรื่องเหล่านั้นแต่สิ่งที่แน่นอนและยังคงไม่เปลี่ยนแปลงเลยก็คือคุณจะต้องเล่นให้ได้ใกล้เคียงกับคำว่า perfect เพื่อจะคว้าแชมป์ลีก นั่นคือสิ่งที่มันเป็นไปคุณคงมองเห็นภาพได้อย่างชัดเจนหลายคนพูดถึงเชลซีเอาไว้ดีมากๆเลยนะและแน่นอนว่าพวกเขาก็มีโค้ชที่สุดยอดและมีทีมที่ยอดเยี่ยมด้วยแต่พวกเขานำหน้าเราอยู่แค่เพียง3คะแนน มันไม่ใช่ว่าเราตามหลังอยู่ไกลริบเราเล่นเจอกับพวกเขามาแล้วและรู้ดีว่าพวกเขานั้นยอดเยี่ยมขนาดไหนแมนเชสเตอร์ซิตี้เองก็เช่นเดียวกันและยังมีทีมอื่นๆอีกมันยังไม่ได้ตัดสินอะไร เราพยายามหาแนวทางของเราในการคว้าชัยชนะแต่เราก็มาโชคร้ายเจอกับอาการบาดเจ็บเราทุกคนต้องเผชิญหน้ากับเรื่องเหล่านี้และจำเป็นจะต้องหาทางแก้ไขมันให้ได้ในช่วงเวลาที่ยากลำบาก สิ่งที่เราต้องทำก็คือเดินหน้ากันต่อไปในเกมที่เราเอาชนะไม่ได้ก็ต้องคว้าผลเสมอให้ได้และค่อยไปคว้าชัยชนะเมื่อมีโอกาสแต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องไม่พ่ายแพ้ เราจะต้องคว้าอะไรจากเกมให้ได้และนั่นคือสิ่งที่เราทำมาจนถึงตอนนี้แต่ผมก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องเก็บกี่คะแนนในปีนี้แต่สิ่งที่สำคัญเลยก็คือผมจะไม่ประมาทและมันจะดีกว่านี้หากเราสามารถคว้าชัยชนะได้มากขึ้น เรามาปิดท้ายกับข่าวที่ 5 ซึ่งเป็นข่าวสุดท้ายของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูความคิดเห็นของทางโอเล่ กุนนาร์ โซลชา นายใหญ่ของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันบ้าง ย้อนกลับไปในเกมแดงเดือดแห่งศึกศักดิ์ศรีระหว่าง 2 ทีมคู่อริตลอดกาลอย่างทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ ก็ลงเอยด้วยชัยชนะสำหรับทีมของเราแบบขาดลอยถึง 5-0 โมฮัมเหม็ดซาลาห์ระเบิดฟอร์มเทพกดแฮตทริกในเกมนั้น บวกกับประตูของนาบีเกอิตาและเดียโกโชตาทำให้เราบุกไปยัดเยียดความปราชัยให้กับเรดเดวิลได้ถึงถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ด ผลการแข่งขันดังกล่าวทำให้เกิดกระแสกดดันถาโถมมาใส่ตัวกุนซืออย่างทางโซชา แม้ว่าสุดท้ายแล้วบอร์ดบริหารของสโมสรจะยังคงหนุนหลังเขาให้ทำหน้าที่มาจนถึงตอนนี้ ทั้งนี้ยูไนเต็ดมีโปรแกรมหนักอีกครั้งเมื่อต้องทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้แมตช์กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ในคืนวันนี้ และทางโซชาก็ออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่าเกมกับลิเวอร์พูลมันกลายเป็นอดีตไปแล้ว เราก้าวเดินออกมาจากเรื่องนั้นไปแล้วนะ โซชากล่าว แน่นอนว่านั่นเป็นเรื่องของประวัติศาสตร์ แต่เราเองก็มีสัปดาห์ที่ดี เราได้ผลการแข่งขันเกมเยือนที่ดีในแมตช์ที่ยากๆมาด้วย ดังนั้นแนวความคิดของเราในตอนนี้สุดยอดมาก เราจะลงเล่นเกมนี้ด้วยความมั่นใจว่าเราจะทำสิ่งที่ดีให้เกิดขึ้นได้ มันคือเกมดาร์บี้แมตช์ของเมืองแมนเชสเตอร์ และทุกคนก็รู้ดีว่าเกมนัดนี้จะมีความหมายอย่างไร แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ